รับได้แม่มีแฟนใหม่หนุ่มรุ่นน้อง น้องแสนดี ลูกสาวของโอ๋ ภัคจีรา โตเป็นสาวสวยสะพรั่ง ชัดเจนแล้วว่ากำลังอยู่ในสถานะ อินเลิฟ สำหรับนักแสดงสาว โอ๋ ภัคจีรา ที่ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาให้สัมภาษณ์แบบเปิดหมดใจเป็นครั้งแรก ในรายการครอบครัวบันเทิงออนไลน์ ขณะเดินทางมาแนะนำธุรกิจใหม่ โดยโอ๋ ภัคจีราได้พูดถึงความสัมพันธ์กับเบียร์ หนุ่มหล่อรุ่นน้อง ดีกรีทนายความ ที่หลายคนกำลังจับตามองว่า เธอและฝ่ายชายกำลังศึกษาดูใจกันอยู่จริง แต่ไม่ได้อยากที่จะเล่าหรือลงรายละเอียดเรื่องส่วนตัวมากนัก เนื่องจากตัวเธอเองก็อายุพอสมควรแล้ว ส่วนเรื่องสถานะจะใช้คำว่าแฟนได้หรือไม่นั้น จริงๆก็สามารถเรียกได้ แต่ก็ไม่อยากให้เป็นประเด็นเยอะเช่นกัน ช่วงนี้ อินสตาแกรม เราดูหวานมาก ไม่หวานนะ ปกติ ก็โอเคค่ะ ตามวัย แต่ที่เห็นว่าเขาลง นั่นก็เพราะว่าเป็นเวลาที่เขาไม่ได้เจอเรา เขาก็คงจะคิดถึง เลยเอารูปเก่าๆมาลง พอเขาไม่เจอ เขาก็คงว้าวุ่น ถามว่าหนุ่มข้างกายที่หลายคนสงสัย สรุปก็คือว่าใช่ไหม โอ๋ตอบว่าใช่แหละ ก็คุยกันอยู่ คุยกันมาสักพักแล้ว เพราะเรารู้จักกันมาก่อน ซึ่งก็โอเคนะ เอาจริงๆ โอ๋ไม่ค่อยอยากให้สัมภาษณ์เรื่องนี้นะ เพราะอายุเราก็ไม่ได้น้อยแล้ว อีกอย่าง โอ๋เองก็เคยมีครอบครัว มีลูก แถมอีกไม่กี่ปีก็จะ 50 แล้ว เขินเหมือนกันค่ะ ถ้าจะต้องมาพูดเรื่องพวกนี้ เดี๋ยวคนเขาจะหมั่นไส้ แต่พอมาช่วงหลังๆ คนที่โอ๋คุยด้วย เขาค่อนข้างที่จะโอเค เขามีความให้เกียรติ มีการโพสต์รูป โอ๋ก็เลยโอเค ก็พูดบ้างก็ได้ ถามว่าแฟนๆยกให้เราเป็นไอดอลมีแฟนเด็ก โอ๋ตอบว่าจริงๆแล้วโอ๋ก็รู้สึกดีนะ รู้สึกดีที่ได้อ่านคอมเมนต์ของหลายคนที่เขาดีใจกับโอ๋ เพราะเอาจริงๆ ก่อนหน้านี้โอ๋ไม่เคยคิดเรื่องพวกนี้มาก่อน แต่พอได้มาเจอกับคนนี้ และเขาก็เป็นคนที่ดีกับโอ๋ โอ๋ก็ถือว่าเป็นกำลังใจส่วนหนึ่งเลยค่ะ เมื่อถามว่าฝ่ายชายเขาดูคลั่งรักมาก โอ๋หัวเราะและตอบว่าไม่หรอกค่ะ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ได้คิดเหมือนกันว่าเขาจะมาคลั่ง แต่มันก็ดีนะคะ อย่างเพื่อนๆโอ๋เขาก็ดีใจกันที่เห็นโอ๋มีความสุข เมื่อถามว่าสถานะตอนนี้เรียกแฟนได้หรือยัง โอ๋ตอบว่าเรียกได้ค่ะ แต่อย่าไปแบบจุดประเด็นมากเลยนะ